สวัสดีครับอ้าววันนี้คือเข้าใจかどうかมากกว่านี้เพื่อที่จะสอบ JLPT ผ่าน เอ๊ะเซนเซเคยอธิบายไปแล้วไม่ใช่หรอ ก็ใช่ อันนั้นคือพื้นฐาน แต่ว่าถ้ารู้แค่นี้นะครับ ตอบคำถามของ JLPT N4 ไม่ได้ เพราะว่าเรื่องかかどうかนะครับข้อสอบ PAT นะออกเกือบทุกปี ส่วนข้อสอบ JLPT N4 ก็ออกบ่อยมาก เอ๊ะไม่ได้ออกขนาดนั้นนะครับ ไม่ออกบ่อยๆ แต่นักเรียนอาจจะไม่ได้สังเกตว่าคำถามนี้คือคำถามかどうかอ่ะดูตัวอย่างดีกว่า ดูคำถามเก่าก่อนนะครับอ่ะ皆さんหยุดคลิปแล้วก็คิดก่อนนะครับ คำถามนี้ก็เป็นคำถามかかどうかใช่ไหมครับ แปลให้นิดหนึ่งก่อนนะครับ ที่หอสมุดนี้นะ読みたい本がสามารถหาได้ค้นหานะคะโดยใช้คอมพิวเตอร์ได้ว่า หนังสือที่อยากอ่านนะครับ อยู่ที่ไหนในหอสมุดนี้คือที่หอสมุดนี้นะคะใช้คอมนะหาได้ว่าหนังสือที่ตัวเองอยากอ่านนะอยู่ที่ไหน ประโยคเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในวงเล็บนี้นะครับมันใส่อะไรดีคะโอวะกะอันนี้มันชัดเจนว่าคำถามかかどうかนะคะเดี๋ยวเฉลยทีหลังนะครับอ่ะต่อไปอันนี้ก็เป็นคำถามเก่า JLPT N4 นะครับはいその日の天気を見てดูอากาศของวันนั้นๆนะครับ帽子をかぶるかอะไรสักอย่าง決めていますฉันตัดสินใจอยู่ว่าかぶりますใส่หมวกかこれอันนี้คำถามเก่า มีคนที่มาคอมเมนต์ว่า先生อันนี้คือไวยากรณ์ N4 เหรอคะฉันไม่เคยเรียนเลยนี่ถ้าอันนี้ไม่เข้าใจ หรือไวยากรณ์ที่ไม่เคยเห็น แสดงว่า皆さんนะคะน่าจะเข้าใจかどうかไม่ถูกต้อง หรือว่าเข้าใจかどうかมันแบบ ง่ายๆเฉยๆอ่ะ ให้ต่อไป อันนี้ก็เป็นคำถามเก่าให้私は毎朝天気予報を見てทุกเช้านะคะฉันน่ะดูพยากรณ์อากาศและอะไรครับ決めますตัดสินใจค่ะว่าจนถึงสถานีรถไฟไปจักรยานค่ะบัสで行くไปโดยรถบัสมาประมาณว่าฉันนะคะทุกเช้านะตัดสินใจว่าจะนั่งจักรยานไปหรือว่านั่งรถบัสไปจนถึงสถานีรถไฟนะคะโดยดูพยากรณ์อากาศอะไรประมาณนี้แล้วตรงนี้ใส่อะไรดีโอโตคากะอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามเก่านะครับแต่นักเรียนก็ถามว่าอันนี้คิดยังไงดีครับแต่จริงๆคำถามนี้ก็เป็นคำถามかどうかเอาไหนどうかอยู่ไหน皆さんเพื่อที่จะเข้าใจคำถามพวกนี้นะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเคล็ดลับไม่มีในหนังสือเรียนครับ はい、まずพื้นฐานかかどうかนะคะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็อันนี้คำอธิบายมาจากมินนาโนนิฮงโกですねเป็นการสร้างประโยคโดยมีประโยคคำถามที่มีคำแสดงคำถามปรากฏอยู่ มันคืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> ทุกคนก็งงดังนั้นผมก็ทำคลิปคะかどうかใช่ไหมครับในหนังสืออากิโกะก็เขียนว่าคะนะคะใช้กับประโยคที่มี question word かどうかใช้กับประโยคที่ไม่มี question word อะไรอย่างนี้แต่ประโยคตัวอย่างคือแบบนี้ให้明日何時に来るか知りませんฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะจะมากี่โมงนะครับให้ตอนนี้นะคะเป็นพรุ่งนี้มากี่โมงอันนี้คือส่วนประกอบเนาะเป็นคำถามอยู่ในประโยคหนึ่งตอนนี้คำถามนี้นะคะไม่ได้ถามเนาะเมื่อว่าคำตรงของ知りませんสิ่งที่ไม่รู้ฉันไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมากี่โมงนะครับคือสิ่งที่ไม่รู้อันนี้คือแบบส่วนหนึ่งของประโยคเฉยๆแต่ว่าในกรณีที่ส่วนหนึ่งของประโยคนั้นเป็นคำถามนะครับก็จะใช้คะかどうかแล้วก็คำถามนั้นนะคะถ้ามี question word ก็จะใช้คะถ้าไม่มี question word ก็かどうかだからไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะพรุ่งนี้มาไหมเป็นประโยคคำถามที่ไม่มี question word ก็เลยใช้かどうかครับในอากิโกะก็สอนว่าอย่างนี้ เข้าใจยากเข้าใจยากเลยบอกเลยเข้าใจยากนักเรียนก็งงให้ในคลิปที่ผมอธิบายคะかどうかนะครับผมอธิบายว่ายังไงจำได้ไหมครับคะนี้นะครับคือว่าですねว่าですปกติว่านะคะฉันคิดว่า เขาน่ารักอะไรนี้ใช้โต๊ะใช่ไหมครับว่าคือโต๊ะใน N5 N4 N5 กันนะ N5 โต๊ะใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาไหมพรุ่งนี้ใครจะมาอะไรอย่างนี้ในกรณีที่ข้างหลังของว่านี้นะครับเป็นคำถามก็จะใช้คะว่าแทนโต๊ะอันนี้คือวิธีคิดของผมถ้าคิดแบบนี้นะคะคำถาม N4 N3 นะครับตอบได้だからฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะครับมากี่โมงใช่ไหมฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะมาแล้วก็かどうかคือหรือไม่จำได้ไหมครับかどうかคือว่าจุดๆหรือไม่ ในคลิปนั้นนะครับไม่ค่อยมีเวลาก็เลยอธิบายแค่นี้ก็ตอบคำถามแรกได้นะครับที่หอสมุดนี้นะคะใช้คอมพิวเตอร์นะหาหนังสือที่ตัวเองอยากอ่านนะคะอยู่ที่ไหนได้ด้วยอันนี้คือตรงนี้นะคะสามารถค้นหาได้นะครับว่าหนังสือที่อยากอ่านอยู่ที่ไหนในหอสมุดอะไรอย่างนี้ですからตรงนี้อยากใส่คำว่าว่าใช่ไหมครับでว่าですがหลังว่านะคะหนังสือที่อยากอ่านนะอยู่ไหนในหอสมุดเป็นคำถามใช่ไหมก็เลยใช้โต๊ะไม่ได้ต้องใช้คะかどうかでตอนนี้ ประโยคนี้นะครับมี question word ไหมก็มีどこ question word ก็เลยคำตอบคือคะครับอันนี้ตอบได้ ก็คะนี้นะครับแปลว่าว่านะคะในกรณีที่ข้างหลังว่าเป็นประโยคคำถามเฉยๆครับปกติใช้โต๊ะเนาะอันนี้นะตอบได้ใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาคือคำถามสองคำถามหลังๆน่ะตอบได้ไหมเพื่อที่จะตอบคำถามพวกนั้นได้นะครับเราต้องเข้าใจかどうかดีๆちょっとねかまあかどうかใช้กับ plain form 2อันนี้ไม่เป็นไรเนาะでこれか2つありますねมี2อันแต่ว่าかนี้กับかนี้นะครับไม่เหมือนกันคนละหน้าที่คือかนี้คือว่าใช่ไหมคะว่าจุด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 でかนี้จำได้ไหมอันนี้ NC หรือですจำได้ไหมคะ or หรือและโดแปลว่ายังไงหมายความว่าว่าหรือยังไงですถ้าแปลตรงๆนะครับปรากฏว่าดูอันนี้ plain form 2かどうかนะครับเหมือนกับ plain form 2か plain form 2かก็ได้เขียนแบบนี้แทนก็ได้งงใช่ไหมครับดูประโยคตัวอย่างก็จะรู้ plain form 2かどうかนี้นะครับ明日来るかどうか知りませんはいฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มาหรือยังไงใช่ไหมครับหรือยังไงมาหรือยังไงมาหรือยังไงคือมาหรือไม่มาใช่ไหม หมายความว่าฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะมาหรือไม่มาここเข้าใจไหมคะここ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 来るか来ないかわかりませんนะคะこれ A or B です A or B นะครับฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มา or ไม่มามาหรือไม่มาでก็ในกรณีที่ choice มีแค่สองอันตัวนี้มาหรือไม่มามีแค่ choice สองอันใช่ไหมก็พูดง่ายๆก็มาหรือยังไง ไม่มาใช่ไหมนี่คือมาหรือยังไง กับมาหรือไม่มาความหมายเหมือนกันจริงๆต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าเนื่องจาก choice มีแค่สองอันก็เลยพูดง่ายๆว่ามาหรือยังไงかどうかですเข้าใจไหมประโยคตัวอย่างอีกอันหนึ่งはい明日暑いかどうか知りませんはいฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะร้อนหรือยังไงร้อนพรุ่งนี้ร้อนไหมหรือยังไงร้อนหรือยังไงหมายความว่าร้อนหรือไม่ร้อน明日暑いか暑くないかはいここです暑いか暑くないかですねร้อนหรือไม่ร้อนนะคะฉันไม่รู้เลยอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะร้อนหรือไม่ร้อนอันนี้พูดง่ายๆก็ร้อนหรือยังไงเฉยๆเข้าใจไหมครับだからปกติねสองอันนี้น่าจะตรงข้ามกันบ่อยๆนะคะคือร้อนหรือยังไงคือร้อนหรือไม่ร้อนร้อนหรือหนาวとかมาหรือไม่มา เป็นครูหรือไม่ใช่ครูอะไรอย่างนี้先生か先生じゃないかわかりませんก็ได้ไม่รู้ว่าเป็นครูหรือไม่ใช่ครูนี้อันนี้คือแบบかどうかかどうかนะครับพูดอันนี้นะให้สั้นๆเฉยๆดังนั้น皆さんนะคะไม่ต้องรู้ question word ไม่มี question word ก็ได้คำถามเป็นแบบนี้どこで JLPT が行われる知っていますかรู้ไหมครับว่า JLPT น่ะถูกจัดที่ไหนให้これว่าですよねว่าですからまあかかどうかใช่ไหมครับでこのどうかคือหรือยังไงหรือไม่จุดๆใช่ไหมครับดังนั้นรู้ไหมว่า JLPT น่ะถูกจัดที่ไหนหรือไม่จัดแปลกไหมรู้ไหมว่า JLPT น่ะจัดที่ไหนหรือไม่งงเนาะแสดงว่าอันนี้นะคะไม่ใช่かどうかคำตอบคือ A かですよねถ้ามองแค่ข้อสอบเท่านั้นนะคะก็มี question word ก็เลยかค่ะไม่ใช่かどうかก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าในกรณีที่เราลืมนะว่าอันไหนใช้ question word ไว้อันนี้ก็ลองแปลดูค่านี้นะคะแปลว่าว่าですねこれは or หรือยังไงอย่างนี้จัด JLPT ที่ไหนหรือยังไงมันแปลกเนาะในสถานการณ์นี้นะครับはいでพอเข้าใจอันนี้แล้วน่าจะตอบคำถามเก่าได้ให้ดูอากาศของวันนั้นนะครับฉันตัดสินใจอยู่นะครับว่าใส่หมวกหรือไม่ใส่ใช่ไหมคะですからこれตัดสินใจอยู่นะคะว่าใส่หรือไม่ใส่ใช่ไหมคะここかぶるかこれかนี้นะคะเป็น or ですไม่ใช่ว่าかนี้นะคะใช้กับคำนามเท่านั้นก็ประโยคก็ได้ถ้าเป็น plain form zone นะครับให้かぶるかかぶらないですねแล้วก็かですでこのかนี้คือว่านะครับอันนี้คือว่านะคะตัดสินใจว่าใส่หรือไม่ใส่คำตอบคือข้อ3ว่าคนสีเหลืองข้อ3ทีนี้ค่ะเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมดังนั้นคำถามนี้นะครับนักเรียนก็งงว่าอะไรวะค่านี้คืออะไรงงอย่างนี้ไม่ต้องงงก็ได้อันนี้จริงๆคำถามคาโดกะคนที่เข้าใจคาโดกะดีๆนะครับตอบคำถามนี้ได้ให้เด้เมื่อกี้บอกว่าอันนี้กับอันนี้นะคะมักจะตรงข้ามกันเป็นอย่างนี้หรือไม่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆนะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้例えばรู้ไหมครับว่าเคสเกะの恋人แฟนของเคสเกะนะครับはい日本人かタイ人ですよねはいรู้ไหมว่าแฟนของเคสเกะนะครับเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยก็ได้ถ้าเป็น plain form 2 plain form 2นะครับใช้แทนどうかですね日本人かどうかก็ได้เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่ารู้ไหมก็ได้หรือว่าถ้า choice สองอันก็พูดแบบนี้ก็ได้เป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยนะรู้ไหมว่าแฟนของเคสเกะนะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยอย่างนี้พูดแบบนี้ก็ได้นะครับเช่น彼が20代か30代か知っていますかคืออันนี้คือ A กับ B 20代หรือ30代皆さんรู้จักคำศัพท์นี้ไหม20代นะคะคนที่อายุ20ถึง29เรียกว่า20代แล้วก็30代คือคนที่อายุ30ถึง39เรียกว่า30代皆さんนักเรียนนะครับอาจจะ10代ใช่ไหมครับ teenager อย่างเงี้ยก็ภาษาญี่ปุ่นมีคำศัพท์แบบนี้ด้วยให้รู้ไหมว่าเขานะครับเป็น20代หรือว่า30代อายุ20ถึง29หรือว่า30ถึง39นะรู้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องเป็นตรงข้ามกันก็ได้ถ้ามี choice 2อันหรือ3อันก็ได้20代か30代か40代か知っていますかก็ได้แต่ว่าคะคะนี้กับคะนี้เป็นคนละคะ <laughs> 皆さんもเข้าใจแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะはいでพอเข้าใจอันนี้นะครับก็น่าจะตอบคำถามนี้ได้นะครับですねはいเมื่อกี้บอกกับฉันนะคะทุกเช้านะตัดสินใจนะว่าไปโดยจักรยานหรือไปโดยรถบัสใช่ไหมครับ A or B ですよねอันนี้คือคะ or นะครับ choice แล้วก็อันนี้คือคะว่าです皆さんเข้าใจไหมครับどうかかどうかนะครับเป็นแบบนี้มีคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องかどうかนะครับแต่ว่าออกข้อสอบ PAT ข้อสอบ JLPT บ่อยมากนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มีคำถามแบบนี้นะครับมันทำให้นักเรียนงงเนาะไม่เคยเรียนเลยอันนี้จริงๆเคยเรียนอยู่แล้วแต่かかどうかนะครับかใช้กับคำถามที่มี question word かどうかใช้กับคำถามที่ไม่มี question word ถ้าจำแค่นี้นะครับตอบไม่ได้นะครับ皆さん頑張ってみてくださいคนที่คิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็กดไลค์หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับมีคอมเมนต์ด้วยก็ดีใจนะคะはいじゃあ終わりますมีคำถามอะไรก็เขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะครับはい終わりますสวัสดีครับさようなら。